ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศค่ำๆแลงๆอ่ามื้อวันที่ สามสิบนะครับเนาะ อ่าก็มีการเลี้ยงปูนะครับเนาะเพิ่นก็ได้เอา อยู่ในกินนะครับตำมะขาม ปิ้งไก่ ก็ซอยจุนะครับเนาะก็ย่างเสือฮ้องไห้ แล้วก็มีแนวแก้ม นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็มารอเบิ่ง บรรยากาศไปนำกันครับผมสำหรับ แนวทางด้วยครับเด้อ
เลี้ยงปูไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
รวมเลี้ยงปูเป็นปูเอ้ยจวดจอหม้อไก่หอมลาบเลยเด้อบ้านนี้
ครับผม
ป้าโธ
กินหอมไปถึงไหนคอมเมนต์เข้ามาให้หน่อยค่ะ
อืม
พุ่นน่ะ มีหอดอันย่าง
ค่ะ
เสียห้องไห้พุ่นมื้อเนี้ย จุก็มีบาดเทั้งบักขามมีแต่แนวแก้มเด้อปูเด้อ
อืม
เอามันบ่ติดติดไฟเดี๋ยว
เรายังไม่จุด
ครับเนาะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับสำหรับอ่าแรงวันที่
เทียนกัน
สามสิบนะครับเนาะ
สามสิบนะคะเนาะ
ก็ กระชั้นชิดพี่น้องเอ้ยก็ติด
นะครับนี่ก็เป็นคุณวาลีวงเพ็ญนะครับ
ค่ะ
คุณวาลีวงเพ็ญ
อันเชิญปูตาปูคุ้มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองเด้อมือลูกหลานได้หาผ้าขาวผ้าป่ามีเนื้อจั่วมีย่าง มีอาหารการกินมีต้ม แล้วก็มีบักขามหน่อย แกมน้ำปูใส่ใส่ปูปูหน่อยปู <laughs> ปูดองหน่อยปูน้อยวัน้ปูดอง
โอ ตำใส่ปูพร้อม
ตำไส้ปู
จ้าสาธุให้ปูมา
โอ้
รับเอาเด้อลูกหลานหามาให้กินแล้วให้ลูกหลานโศกลาบโศกหมานบัดนี้ใส่วันที่หนึ่งแขนแขนเด้อปูเด้อ
อืม
ปูกับบ่อึดอยู่อึดกินลูกหลานกับบ่อึดอยู่อึดกินคือกันได้กินได้ทานน้ำกัน
ไก่ย่างของน้องแม่คู่แล้ว
อืมทั้งไก่ย่างพร้อมซะละ
อืม
ไก่ย่างจากตัวเนาะ
ไล่บ่ทันนับโอนนับบ่ทัน
<laughs>
จังสันตอนบ่ว่าอันปูเว้าบ่หลงเนี่ยเจ้าของเว้าหลงไก่สองตัวไก่ไก่บ่ทันนับนับบ่ทันไก่ติ นั่นตัวเว้าไปตัวนั้นน่ะ
เออ ครับผมเนาะ
ไก่มีสองตัว
อืม
แล้วก็มีจั่วนี่แหละเพิ่นว่าจั่วนี่แหละซอยห่างๆล่ะเนี่ยแก้วขมๆอันนี้ย่างเสียห้องไห้
อืม ครับผม อืม
แล้วก็มีก้อย มีของหวานมีน้ำมะพร้าวเนี่ยอันเชิญปูบัดนี้ตำมะขามหน่อยใส่ปูน้อย
อืม
สิว่าได้เข้มบ่แซ่บบ่
นั่นละเออจักสีเข้มสีจางสีส้มสีหวานลองเบิ่งดูปู
อืม
อ่า
ตามนั้นครับผมเนาะ
นั่นละ
ก็รอติดตามไปเหมือนกัน
เออเป็นแต่แซ่บที่เดียวแล้วเนาะปูเนาะเป็น
ค่ะ
ครับผม
แต่แซ่บคักเนี่ยแม่ว่า
ตำมะขามหน่อยกับพี่เด้อพี่น้องเอฟซี
ลูกหลานเห็นน้ำก็อยากน้ำลายไหลละเด้เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ก็ได้น้ำลายไหลแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับผม
ครับให้ทูบหมดก่อนนะครับ
อ๋อ
ค่ะพระกันครูบ่ทันเหมือนจะเป่าไปค่ะคือเพิ่น
เด้อ
ไม่ต้องรีบให้
ว่ายิ้ม
ต้องให้
บ่ต้อง
ปู
ทูบหมดให้ทูบตรงหมดก่อนเลยครับ
รีบ ไปให้ธูปหมดแต่ว่าเทียนบ่เป็นหยังแต่ว่าเทียนเราก็จุดไว้จั่งซั้นล่ะแต่ว่าธูปให้มันหมดก่อนมันหมดให้ว่าหมดเป็นก้านมันหมดลงไปนะ
อ๋อค่ะ คือถูกถูกครับ
ธูปดับเขาจะเก็บได้ค่ะเพราะจังอิ่ม้
เก็บได้นะครับเนาะ โอ
จังเสสังมังคลายาจามะจังเสสังเอาอืมเวลาเพิ่นอิ่มเนาะค่ะเนาะ
ครับผม อืมก็คือเวลาเราเลี้ยงอยู่บ้านนะครับเด้อจุดธูปเก้าดอก
ผู้ใด นั่นล่ะธูป
ที่สำคัญก็คือให้ธูปใหม่หมด
ธูปเก้าดอก นั่นล่ะผู้ลางคนนั่นเพิ่นก็บ่ฮู้จักแม่นบ่ เอฟซีเพิ่นก็บ่ฮู้จักเพิ่นว่าแต่งผู้ลางคนหาแล้วบ่แม่นว่าเก็บโลดเด้
นะครับเนาะ ให้ธูปใหม่หมด จัง เก็บเนาะครับเนาะ
ให้ว่าเฮาหาแล้วต้องรอให้ธูปดับกันลูกธูปหมดซะก่อนจังซี่นะ
ครับผม อืม
แล้วก็จังอันลาเพิ่นลาเพิ่นมามากินเศษกินเรียนเพิ่นลังให้
ครับผมครับผม
โชคเป็นลาภเนาะ
ลูกหลานมีโชคมีลาภจังซี่ล่ะ
โอ้
ครับผม
เออเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานนั่นล่ะ
เคล็ดลับ
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ครับผม
ให้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นล่ะลูกหลานก็แต่งให้จังซี่ล่ะผู้ใดเพิ่นมาแก้บนแล้วผู้ก็แต่งให้แก้ให้
เอาเคล็ดลับด้วยครับเด้อ ตามนั้นแหละครับผมเนาะ ครับผม
อ่า
ระบบมันเป็น
แต่งขันมาถวายปู่ อาหารการกินให้ปู่ค่ะปู่เด้อลูกหลานขอพรขอโชคขอลาภ
อ้าวมาเช็ดแถวเถอะ
ตามแรกก็ได้เหรอปู
อ้าวน้ำลายแตก แทบหลายปาที่เท่าน้ำลายออกไหลหวักหวักยก กินราคาหน่อยมาถมคักถมแม่ เอ้า แต่ว่ากัดแก้มดี อาจเป็นเนื้อนั่นหรอ แต่ว่าเช็ดแถวหลาย
เฮ็ดแก้วนะปู
เช็ดแถวหลาย แต่ว่ากัดแทบแทบ แทบคักแทบไงเขาให้แก้มเขาว่าให้กินกับเขาว่าสั่ง
เอาแก้ม
ปกติพอจำกินกับเขาดิ แต่ว่ามึงเขาให้กินกับแก้ม ไม่แต่กับแก้ม ไปว่ามาทำรักน้ำลายจะของน้ำลายแตกน้ำลายแตกข้อกินมะขามหน่อย แล้วก็มีไต แล้วก็มีตึ๊ก แล้วก็มีก้อย แล้วก็มีอันอันอันนั้นกระบักเงาะคนคนคนแดงแดงบักเงาะ
ครับ
มันแก้มเราก็ได้วิอะไร
อื
อันนึงหวานอันนึงฉุนว่ายังไง ว่าสิแก้ได้จังไงถ้ากินที่หลังก็ได้ดอก บักงักอืมเขาเอิญบักงักนะ
ครับ ครับผม
เออแค่ตู้ ได้กินแล้ว ได้กินแล้วป่าเท่าไม่ใช่แนวแทกแทก อันพ่อมาหวย อันตู้อันชุบว่าพันไหน
อืม ครับ
แต่ว่าอดีตจากเขาเอิญเสียห้องให้
ครับ
เสียห้องให้กินแล้ว เขาเสียว่าได้ห้องให้เด้ผู้กินละให้เพราะว่ามันค่าแขวว่อง
อืม
ว่าคักว่าแน่นะ
หยาบติปู
ว่าแต่อยากรักนอนอยู่นี่มันอยากแต่ว่าอันนี้เรียกว่าอยาก
อืม
กินง่ายเออเต้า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 ปั๊บเข้าปากปั๊บหนำตาตัวตัวตัว ปั๊บอันขาวขาวอันแดงแดงลองข้อว่าคักมาไหนแค่เลย
ครับ
ปั๊บปักไม้น้องก็อยากกินน้ำพอ เห็นพ่อกินก็อยากกินน้ำ น้ำลายไหลพอเออให้ชิมน้ำแรงว่ากันว่า กินก็กินข้าวในผลข้าวในเอออันก็ได้ อันหัวหลังน้องอะไร นิรัน นิรัน
ครับ
ดูแล้วรวย นิรันพารวย วงเล็บหัวหนอง
อืม
วงเล็บหัวหนองอ๋อ อันไหนว่าเขียนเอกวัน
ครับผม
เอฟซี
ก็ที่ไปนาว่าหลังพูด
เอฟซี
ค่าเขา
ของเอฟทีไม่ใช่ไก่เอฟทีนะอย่างนะ
ครับ
ได้คือกับไม่ระเด้อเด้อ
ครับผม
เออหาพ่อถือไว้พ่อหายเด้อเด้อ
ครับ
ขอให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่ว้าสุขภาพแข็งแรง ขอให้งานไหลน้องขอให้ท่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อแต่ว่าวันที่หนึ่งอย่าลืมเด้ออย่าลืมไข่มดแดง
ครับอืม
จ้าปู
อย่าลืมเด็ดขาดเด้อไข่มดแดงทากินอยู่ได้
จ้า
ครับ
ทากินอยู่ได้นะแค่ทางหลักมา
จ้าสร้างไว้ให้แล้วจ้าปู
ครับ
อันไหนเอกที่นั่งกองกอยเอามา
ตัวเสริมดวงจ้าปูอันนี้
อันนี้ถั่วเธอ
อันนี้คานพาบน
อันนี้ถั่วเธอ ช่างไว้ไปช่างไว้ไปมาหาช่างช่างไว้ไปว่าได้กินน้ำเขาได้คันว่าช่างไว้
สร้างไป
ว่าท่านนี่ใครมาแต่ว่าท่านนี่ว่าที่หนึ่งน่ะ ต้องทางไว้ได้
อืม
ต้องทางไว้ว่าทางว่าได้ว่าได้ว่าได้ว่าทางว่าได้ใครมาแต่มันถือว่า
โอ้
ขายดีไปตามทางของเด่นที่หน่อยนะมูจักว่ามันแพงไปยังคือว่ากันอยากกินไป
อืม
มูจักไม่ได้ว่ามันแพงแต่ว่าหันที่กินหันที่เอา ได้ในมาก็เอาพระจันทร์ผู้รักคนว่า
ครับผม
ได้ยินอีพอว่าอยากกินน้ำคือกันในท่อนเดียวก็เอาบ่เก็บทิพว่า
เจ็ดสิบบาท
เก็บทิพว่ามันก็แพงดู แต่ว่าถ้าไว้หน่อยได้บ้งนี่ติไปต่อเขาเช่าว่า
อืม
ต่อเช่าว่าอีนั่งมันกับบ่ไป ตายมันเขาหน่องจากของเรานะ เขาย่องว่างามก็ได้ขายข้าวบาท ปกติเขาขายเก็บพริกอืม
อืม
ตายงามความงาม <laughs> มาคักมาแน่นะคนเฮาก็เป็นอยู่ดิตายงามความงามเขาย่องแดงเขาย่องแดงกระหลงกระไหลเชียเขา ก็ได้ลุกขึ้นหาชิบบาท เห็นบ่ ลุกขึ้นคักบ่บาท ปกติเก็บทิบบาท ได้มาขายข้าวบาท ลุกขึ้นต่างว่าหาทิบบาท
อืม
ว่าถี่ได้
อืม
ลุกขึ้นก็ว่าไปยังเราพ่อเขาแง่เอาว่าฉันว่าว่าอะไรคือว่าตัวว่าฉันว่าอ้าวยังเถียงพออีกเลย
อืม
เครียดว่าพอว่าผู้หาย มันกัดอีหลีหลายลูกหลาเออมันผู้หาย พ่อกับว่าผู้หายหลาพ่อกับว่าความจริงนะ เออ ว่าคือถวายน้องได้ไปย่องเอาเนาะ ไปย่องว่าเขาผู้หนีผู้งาม
อืม
เขาก็เลยรถหายข้าว ลุกขึ้นแต่ว่าหาชิอืม เว้าแห้งกายว่าไรเว้าแห้งแล้วเขาก็เครียดอืม
อืม
ก็ตามเขาเขาก็ตามเขาไปแง่เอาแต่ว่าอะไรใช่พ่อไปแง่ตัวมาฉันนี่
อืม
เออลุกขึ้นมาจะไปนั้นประชาลุกขึ้นหาชิบบาทอืม วันว่าตายนอกตัวว่าฉันว่าอืม มันทำให้เรื่องนั้นละ พอว่าแต่ว่าเงาพื้นไปถามคือผัดว่าขาย ผัดขายให้ผู้เดียว
อืม
เออเก๊เก๊ที่บาทขายทั่วบ้านทั่วเมีย ถวายหน่อยไปต่อผัดรถให้เขาผู้เช่าบาทอืม ก็ได้กินท่อกันนี่แหละ
อืม
มันก็ได้กินท่อกันได้กินท่อกันเช่าบาทกับเก๊ที่มันนะ
ครับ
เอาเออแต่ว่าแตกต่างราคาคือคืออืม มันได้กินคือกันอืม เอากระตามหัวมันผักลกพุ่งตามหาคิดว่าเป็นนั่นหรอก ลูกกระตามมันผักพ่อว่าฉันว่าอืม แว่งให้เพิ่งไปกินนั่นน่ะอืม
ครับ
นี่โตว่าฉันว่าพวกเขาว่าไม่เงินอืมเอาเอาเด็กคือกันน่ะล่ะ วิ่งใจเอื้อเพื่อเพื่อแพ้อืมเด็กคือกันนะ วิ่งแต่ใครกับใครว่าไงแม่อืม
อืม
ใครว่าแดงกับตึงนี่ ว่าเป็นใครฝ่าดิใครตึงตึงอะไร ไม่แต่ใครตึงตึง แต่ใครว่าแดงแล้วก็ตำปลาแดกฉันตัวบาด ตำปลาแดกหาผักกระโดดมาห่อบาด เอาไข่มดแดงใช้ใช้เป็นใบตอง ไข่มดแดงแล้วก็เอาปลาแดกตักใช้ยัดเข้าปากบาดอ้าวว่าแซ่บคักแท้ ยำตัวตัวเจาะข้ามเขาในในโบ้ยใช้ลงมา
อืม
มาแทกคักกันแล้วมา ได้กินแค่เฮ็ดจังไรก็ได้กินวันที่หนึ่งเฮ็ดจังไรก็ได้กิน
ครับ
ช่างตองไว้แล้วเนาะ
จ้า
อีนั่งก็ก็เฮ็ดไปช่างตองก็งงอืม ได้กินหรือเปล่าพ่อที่ได้กินเด้อ
ย่าน จ้าย่านปู่บ่ได้กินเนาะลูกก็สั่ง
เออช่างไว้ช่างไว้ให้คนกินน้ำได้หรออืมว่าไม่ให้เจ้าพ่อกินได้ให้ผู้อื่นเขากินน้ำ
จ้า จ้าให้กินอยู่จ้า
อืม เออแต่ว่ามันก็ว่าได้หลายหรอกอืมของมันราคาแพงเนาะ
ครับ
จ้า
แต่ว่ากับพ่อได้กินหรือเปล่าผู้เราได้ตาหน่อยไปอืม เอาผู้ว่าชื่อได้กินว่าพ่อได้กินนิ้วเขาแบ่งให้กินหรือเปล่าอีนั่งหนักหน่อย ครับอีนั่งหนักไง ว่าให้ชื่อ ว่าไม่เงินพอว่าให้ชื่อดอกแอมแปะน้ำเพลินว่าท่าน
แปะเอา
อยากกินจอเพิ่งเราได้อะไร จอว่าในอีนั่งหนักหน่อยก็ได้ถ้าอีนั่งหนักหน่อยก็ถือแบ่งให้กินนั่งว่าเนาะช่องเขาเนาะ ว่าที่เธอให้อีนั่งก็คอยคนโคเลยโคเลยโคเลยให้กินน้ำจากทอนได้แล้วว่าท่านว่าอยากกินน้ำเขาอ่ะนะ เขาแบ่งให้กินน้ำแล้วดอกเออ ใจเย็นๆตั้งได้ก็ได้กินไข่มดแดง ไข่มดแดงวันที่หนึ่งอืม เมื่อในวันที่สามสิบ
ครับ
เตือนต้องว่าไกลเขามากเหมือนวันที่สามสิบหนึ่ง วันที่สามสิบหนึ่ง
สามสิบหนึ่ง
วันที่สามสิบหนึ่งพอเอิญ เขาว่าวันที่สามสิบเอ็ด พอเอิญวันที่สามสิบหนึ่ง เพราะว่ามันมีถามแต่ว่ากับมีหนึ่งนะเขาเลยเอิญว่าสามสิบหนึ่ง
ครับ
พอ วันที่ท่านว่าไหนพอเขาบอกคาบแรงทำได้ ใกล้คำอะไรวันพอก็ได้กำลังรอรุ่นรู้พอว่าท่านว่า กินไปนั่งรุ่นไปนั่งวะ แล้ววันที่ถามคืออ๋อว่าท่านหวีมือก็ยังถามเนาะ วันว่าท่านหวีมือยังเฝ้าถามนะ ถามไปว่าได้แต่พอยังมือทางวันที่ว่าท่านได้วันแห่งตื่นสวยแม่นมาว่าเสียเอง
ครับผม
ว่าจังทันได้
<laughs>
วันที่สามสิบเอ็ดแต่พอ มันตื่นมาท่านได้หิวเขาก็เลยไปทื่อเลิกว่าท่านเขาให้เขาปุ้นห้อนไว้อยู่ว่าท่าน ให้เขาปุ้นห้อนจานว่าจักบาทพอว่าเขาปุ้นห้อน
ครับ
เขียนว่าเขาปุ้นห้อนพ่อกับว่าเคยกินจักเทียมา เขาปุ้นที่ใช้บีบเขาปุ้นเย็นไม่แต่เขาปุ้นห้อนเมื่อน่ะเขาบีบก็ได้อืมแม่นวะ
ครับผม
จ้า
เออเขาไปเอิ้นว่าเขาปุ้นห้อน เขาปุ้นห้อนจานว่าจักบาทประทานวันที่สามสิบเอ็ดกินพ่อกระเทินพอว่ามันเท่า แล้วกับว่ามันสวยพ่อกระเทินนี่กับว่าไง
ครับ
อยากกินข้าวปุ้นห้อน ข้าวปุ้นห้อนเขาก็ว่าขายแพงกว่าไหนนี่แหละพอเบิ่งดูนะ
ครับจักบาทครับผม
ข้าวปุ้นห้อนที่ถามบาท
สิบสามบาท
อืม ขายที่ถามบาทว่าท่านขายไทยบาทได้กินน้ำ ขายที่ถามบาทนึง เอ้ยพอกินอยู่นี่นะ
ครับ
ข้าวปุ้นห้อนอืม ข้าวปุ้นห้อนที่ถามบาท พ่อ ยานางโอเลี้ยงรู้นี่อ้าวมันงานอีกอย่างว่าว่า
น้ำโอเลี้ยง
เออ กินข้าวปุ้นห้อนมาจะกินน้ำโอเลี้ยงอีกแล้วค่ะ เออน้ำโอเลี้ยงกับว่าแพงคือกันเขาว่าขายแพงคือกันน้ำโอเลี้ยงก็ได้ เขาปรุงหอนทิพย์ถาง น้ำโอยังทิพย์ถอง
อืม
อืม แล้วขายว่าแพงร่างเนี่ยก็ยังว่า
จ้า
มันถือว่าเก่งถือว่าว่าเก่งบ่แห้งขายสิ
อืม
ขายเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดบ่ปู
เอาขายถือเท่าไหร่ขายถือเท่าไหร่คนแห้งเขาร่างนี่
อืม
ว่ามันเท่าไหร่ ว่ามันนะเขาขายถือ ที่ลุกขึ้นมาแรงนี่เขาได้อยู่ดิ ทิพสามบาทกับทิพสองบาท วันที่สามสิบเอ็ด เฉพาะวันที่สามสิบเอ็ด
ครับผม
เฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
วันที่หนึ่งเปลี่ยนใจ เขาเปลี่ยนใจที่วันที่หนึ่งเขาบอกขายราคาหนึ่งดิ
อืม ครับ
อืม
วันที่หนึ่งเขาสิขายราคาใหม่
อืม
อืม
วางเที่ยววางที่เขาอาจจะปิดได้ วัน
อืม
อืมวันที่หนึ่งคนสิปิด
ที่หนึ่ง
ครับผม
เออมาแน่นอน
ขายวันที่สามสิบเอ็ด
เออขายไปวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
ขายขอบคุณห้องผู้ใดอยากไปกินเน่าเหมือนเอื้อมเน่า
ครับ
ครับผม
เออหาเขาปิดวันที่หนึ่งเนาะ
อืม
ครับ
เขาขายแค่ทิปสามบาท
ครับผม
อืม
น้ำโอเลี้ยงทิปสองบาทเขาว่า นั่นล่ะ
ครับ
ร่วมกันว่าพอร่วมกันว่าพอ ร่วมกันว่าพอ แล้วก็สิร่วมแหละอยากร่วมกันร่วมกันว่าถามพอให้หนังเนาะ คันว่าอยากร่วมกับว่างไว้คนละกอง
อืม
อันนี้ค่าขอบคุณห้อนเด้อทิปสามบาท อันนี้ค่าน้ำโอจังเด้อทิปสองบาทเอาว่างไว้คนละกล่องก็ได้
อืม อืม
คันว่าอยากร่วม รู้จักบ่
ครับ
จ้า
นั่นน่ะเขาว่าขายเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดนะ
ครับผม
วันที่หนึ่งไม่แน่ใจเผื่อปิดร้านมาทานมา
อืม
กินอยู่ทางไหนล่ะพอว่าหูจักได้กินอยู่ทางไหน วันยุบวันยุบเมืองไทยเฮาบอกว่าจานมา เมืองไทยเฮาขายมากับสิลุกขึ้นเนาะ เขาไปขายทั้งคุณนะ ทั้งต่างประเทศคนที่
อื
เขาว่าขายทั้งเมืองไทยเฮาได้
ม
อืม
เออเมืองไทยเฮาว่าอะไรแต่ว่าต่างประเทศเขาอยากให้คนได้อยู่ได้กินน้ำ เออเพราะว่ามีคนไปอยู่ทั้งคุณน้ำเนาะ
ครับ
จ้า
เขาก็อยากให้คนได้อยู่ได้กินน้ำเขาก็เลยขายถูก ขายถูกถูก ขายถูกแต่ว่ามีกำไร
ครับ
เป็นยังจะมีกำไรคนเขาราหลาย
อืม
อืม
นั่นน่ะ นั่นน่ะเขาคิดดีทั้งดีเห็นไหม
ครับ
เขาก็มีผลตอบแทน มันเขาที่ขายถูกก็ตาม เขากับมีกำไรคือกันเด้อ
ครับ
จ้า
นั่นน่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะว่ามันมีความเสี่ยง
อืมครับ
อืม
มันบ่เสี่ยงน่ะเรื่องเท่านั้นหนึ่งพักกันไปกินเลย
ก็คือขายเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดเท่านั้นนะปูเนาะ
ขายเฉพาะวันที่สามที่เอ็ดวันที่หนึ่งเขาถือปิดได้
ครับผม
เพราะว่าเขาเอาว่าแน่ใจคือกันเขาว่าจะถือขายว่าขายจากวันที่หนึ่ง
อืม
เขาจะกินก็ไปกินแล้วเด้อว่าท่านติดประกาศไปแล้วนี่เริ่มวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ อืม
แล้วก็ปิดวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
นั่นแหละ
มือเดียวด้วยเลยตัวนี้เนาะปู
เดี๋ยวทั้งเปิดทั้งปิด
ว่าเอามือเดียวเราแข็งแข็งเราเขาว่า
โอ้ รวยเลยตัวเลย
ทั้งเปิด
รวย
เอามือเดียวแข็งแข็งเพราะเขาเปิดเนาะเขาเปิดให้
รวยเสียพันเลยตัวนี้
เออว่ามันธรรมดาเด้อ
โอ
ให้คนกองเอเลยรู้วังเดียวนะ
อืม
ให้มันแล้วมันครัวทางว่า
ครับผม
วันที่หนึ่ง